สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวเช้าครับพี่น้อง มาเลย มาเลย พ่อใหญ่เหลิมกินแต่ผักเลยพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นมาเนี่ย กินแต่ผัก กินแต่น้อยเนาะผักเนี่ย มักแฮงนะครับ ถ้าเว้าเรื่องผักเนี่ยนะครับ มื้อนี้มีหยังแหน่ล่ะพี่น้อง ขาดผักบ่ได้แต่ละเมนูนะครับ มื้อนี้มีบักเขือพี่น้อง บักเขือเปราะ อ่อนๆ นี่ แต่ก่อนก็บ่ค่อยมักดอกบักเขือ แต่บ้านเฮาแต่ก่อนมันเป็นบักเขือขื่น กินยามใดก็ขมขื่นขนาดบักเขือ แต่หลังๆ มาเป็นบักเขือเปราะๆ เนี่ยปลูกเองครับ มันละอ่อน มันละแซ่บ มันหวานครับพี่น้อง บักเขืออ่อนมัก นี่ก็บักแตง บักแตงก็มักตรงไหน มักตรงที่มันหวานนะครับ ยำแล้วกินมันหวาน มัน อีกอย่างตอนเฮาแช่ตู้เย็นเอาใหม่ๆ นะครับ มันทั้งหวาน หวานเย็นนะครับ ทั้งหวานทั้งเย็น ก็บ่ได้คิดว่ากินแล้วก็สิอันนั้น เพราะว่าคนกินแล้วผิวพรรณดีว่าซั่น บักแตงนะครับพี่น้อง ผมก็ลองกินเบิ่งครับ เทื่อมันหล่อขึ้นกว่าเก่านะครับ เนี่ย ผักหลายอย่าง มีหยังอีกนะบัดนี้ ผักหยัง ผักเม็ก โอ้ย ผักเม็ก สุดยอดของความฝาด ก็ว่าอยู่ผักเม็กนี่แหละครับพี่น้อง แต่ก่อนกินกับป่นเนี่ยผักเม็ก เข้าป่าหาเห็ด เก็บผักเม็กมานำเด้อพี่น้อง ผักพื้นบ้านเฮา ผักโหระพา แต่ก่อนผมเอิ้นบ่เป็น ผมเอิ้นแต่ผักบูรพานะครับ ตอนเป็นเด็กน้อย บ่ฮู้จักผักโหระพา เอิ้นแต่ผักบูรพา บูรพานะครับ แล้วก็สิมีผักกระถินอีกครับ กระถินริมรั้ว กระถินอ่อนๆ นะครับเนาะ พี่น้อง ผมละมักกินผัก มักกินผักย้อนหยังพี่น้อง บ้านเฮามันมีผักหลายแต่ก่อนเนาะ อีสานบ้านเฮาผักมันหลาย แต่กี้ก็มีผักตูมนะครับ ผักกระโดนนะครับพี่น้อง ตามบ้านนอก หานำบ้านนำสวนมากิน เข้าป่าก็ยังผักเม็ก ผักติ้วนะครับ หลาย ก็เลยเป็นคนมักผักมาตั้งแต่ใด จนฮอดคุมื้อนี้ครับ คนอีสานเนี่ยส่วนใหญ่ก็พี่น้องว่ามีทั้งคนมักผักและบ่มักผักเด้ บางคนอีกคนอีสานก็บ่มักกินผักก็มี กินผักบ่เป็นนะครับ บางอย่างบางคนนะ อาจจะบ่เคยกินบ่เคยหยังนะครับ แต่ว่าผมนั่น ย้อนว่าอยู่กับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เป็นคนมักกินผักนะครับ พ่อใหญ่ หากิน แต่ก่อนบ้านเฮากินแต่ป่นเนาะ ป่นนี่บ่มีผักมันกินบ่ได้เด้พี่น้อง สิจ้ำแต่ป่นซื่อๆกับข้าวเหนียวมันกินบ่แซ่บ มันต้องมีผักครับ ผมนี่ถืกแต่ใช้ให้ไปเก็บผักเข้าสวนแต่กี้ บ้านสิมีสวนอยู่รอบๆบ้านเนาะ มันนอกเนาะ พื้นที่มันก็บ่ได้ปลูก เก็บผักกระโดนมาแหน่ เก็บผักเม็กมาแหน่ เก็บบักแข้งมาแหน่ อิหยังเพิ่นใช้ไป เก็บมาก็เลยได้กิน หัดกินผักมานำเพิ่น ติดมาพี่น้อง เป็นยาเสพติดกินผักครับ มื้อนี้สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องที่มาของการกินผักของผมนี่แหละครับ ผลดีมันก็มีเลยพี่น้อง ผมนี่ เรื่องท้องผูกนี่บ่มีอะครับ บ่มีปัญหาเรื่องท้องผูก น้อยนักสิมีปัญหา ถ้าช่วงใดบ่ได้กินผักนี่คือจะมีปัญหาเรื่องท้องผูกทันทีนะครับ มีช่วงหนึ่งนะครับ ไปอยู่ต่างจังหวัดนี่บ่ค่อยได้กินผัก ท้องผูกนะครับ แต่ตอนนี้กลับมาอยู่อุบลบ้านเฮาแล้ว ผัก โอ้ กลับมาสิมีชีวิตชีวาอีก เพราะว่าลำไส้มันมักผัก ย่อยง่ายพี่น้อง เป็นไฟเบอร์นะครับ เป็นไฟเบอร์ ฉะนั้นเราต้องหัดกินผักแต่น้อยนะครับ เราอย่าขาดผักนะน้องพี่น้องเด้อ ผักนี่สำคัญหลายนะครับ ลำไส้ลำเสยเฮานี่ ถ้าเฮาบ่กินผักไปซอยมันนะครับ มันสิมีแต่เนื้อ มีแต่หยังนี่ มันสิย่อยลำบากนะครับ มันสิเกิดแก๊สเกิดหยังพี่น้อง ผลเสียระยะยาวมีนะครับ ผมกินผักมาแต่น้อย จนปัจจุบันนี้ครับ ขับถ่ายสะดวกพี่น้อง แต่ว่าเฮาเป็นผัก พยายามให้เป็นผักปลอดสารพิษนะครับ บักเขือนี่ก็ปลูกเองพี่น้อง ปลูกไว้ต้นสองต้นก็ได้กินตลอด เฮาบ่ได้ปลูกขาย เฮาปลูกกิน โหระพาก็ต้นเดียวกินบ่หวาดบ่ไหว กระถินนี่ก็บ่ต้องฉีดยายากเนาะพี่น้อง อยู่ข้างบ้านเฮานี่เองครับ ผักเม็กจั่งซี้ ไผสิไปฉีดยาเนาะพี่น้อง บักแตงซี้ก็ไปลองหาซื้อนำร้านที่เขา ถ้าปลูกเองได้ก็ปลูกกินพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ไปซื้อมาในหมู่บ้านที่เขาเชื่อใจได้นะครับ ซื้อมาจากบ้านนอก ก็ไปเบิ่งสวนเขานำเด้ จั่งซี้ หม่องปลอดสารพิษครับพี่น้อง แต่บ่ได้เฮาก็ต้องแช่น้ำ แช่ล้างน้ำยาดีๆครับพี่น้องเนาะ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแบ่งปันเนาะ เชิญชวน ผู้ใดมักผักอยู่แล้วก็ถือว่าโชคดีนะครับ โชคดี ผู้ใดยังบ่ บางคนกินบ่ได้ ขิวจะได้ผักเนี่ยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องพยายามฝึกกินนะพี่น้อง ฝึกไปฝึกมาเดี๋ยวก็มักเองครับ คลิปนี้คลิปแต่มีแต่ผักๆๆ นะครับ เดี๋ยวแถมนิดนึงครับ ก่อนช่วงท้ายคลิป นี่ก็มีผักอีก พี่น้อง เขียวๆ เนี่ย ผักสะระแหน่ อันนี้เมนูปลาทูพี่น้อง ยำปลาทู นี่ก็มีสมุนไพร มีหอม มีบักม่วง ก้อยปลาทูใส่บักม่วง หรือยำก็ได้ครับ ฉะนั้น กินปลา นี่คือปลาเนาะ เป็นหลัก แล้วก็กินผักเป็นยาพี่น้อง แค่นี้เฮาก็สุขภาพก็สิแข็งแรงนะครับ แข็งแรง สมดุลนะครับ ร่างกายสมดุล โดยเฉพาะช่วงนี้เฮาต้องดูแลตัวเอง อย่าเจ็บ อย่าป่วยพี่น้อง บ่จำเป็น อย่าเจ็บ อย่าป่วยนะครับ ดูแลสุขภาพครับ สุขภาพต้องมาก่อนครับ พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ คำว่าประโยชน์ก็ต้องมีครบทั้งห้าหมู่ โดยเฉพาะสมุนไพร แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นหัวหอม กระเทียมนะครับ หรือจะเป็นผักต่างๆ ผักสดๆ ปลอดสารพิษ หรือต้องล้างนะครับ ให้ดีนะครับ ผักอะไรง่ายๆ ปลูกกินที่บ้านนะครับ ลดการพึ่งพาจากส่วนที่เขาปลูกและใส่สารพิษครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็บอกแค่นี้ครับ บอกหลายสายยาวพี่น้องเนาะ แค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ่มากก็น้อยนะครับ สำหรับพี่สำหรับน้องสำหรับเพื่อนๆ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเพื่อนๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ ยังบ๊ายบายกันด้วยเมนูก้อยปลาทูหรือยำปลาทูแซ่บๆ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ หิวแล้ว หิวแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ